คนที่ประสบความสำเร็จ เขาเรียนรู้ชีวิตจากประสบการณ์ ยิ่งเขาได้มีบทเรียนมากๆ จะทำให้เขารู้ว่า อะไรคือสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเขาพัฒนา และอะไรคือสิ่งที่เป็นบทเรียนที่เป็นประสบการณ์ ที่เขาจะไม่ทำแบบนั้นอีก เพราะมันได้สร้างความล้มเหลวให้กับเขาในปีที่ผ่านมา และวันนี้มี ยี่สิบห้า บทเรียนของชีวิตเอามาฝากทุกๆคนค่ะ ข้อที่หนึ่ง ใครจะดูถูกเราก็ช่าง แต่เราอย่าดูถูกตัวเอง เราต้องเชื่อมั่นในตัวเองเสมอ ข้อที่สอง หมั่นตรวจสุขภาพอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง รู้เร็วป้องกันรักษาโรคได้ทันท่วงที ข้อที่สาม สุขภาพสำคัญกว่าเงิน อย่าลืมว่าเวลาตายไปเราไม่ได้ใช้เงิน จงใช้เงินดูแลรักษาสุขภาพและความสุขของคุณในปัจจุบัน ข้อสี่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ให้เลือกคนในครอบครัวไว้ก่อน เพราะท้ายที่สุดแล้ว คนที่คอยช่วยเหลือเราจริงๆ ก็มีแต่ญาติญาติและคนในครอบครัวเท่านั้น ข้อห้า ถ้าไม่อยากเสียเพื่อน เสียญาติ อย่าให้ใครยืมเงินเป็นอันขาด เงินมันคมขนาดที่ตัดได้แม้กระทั่งมิตรภาพและญาติพี่น้อง ข้อหก เวลาเป็นสิ่งที่น่ากลัว เพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่ามันจะพรากความสุขไปจากเราตอนไหน จงใช้ชีวิตในปัจจุบันให้มีความหมาย ข้อเจ็ด หัดทนุถนอมรักษาน้ำใจคนรอบข้าง โดยเฉพาะคนที่คอยช่วยเหลือคุณ ข้อแปด แบ่งเงินไว้ใช้ยามฉุกเฉิน จะมากจะน้อยก็ต้องแบ่ง เพราะถ้ามันฉุกเฉินจะหาที่ไหนไม่ได้จริงๆ ข้อเก้า ซื้อเสื้อผ้าที่ยับยากหรือไม่ต้องรีด เหนื่อยมาทั้งวันจะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่น ข้อสิบ ให้รางวัลชีวิตบ้าง อย่างน้อยเดือนละครั้ง พาตัวเองไปกินอาหารดีๆ เที่ยวในที่สวยๆ ซื้อของจำเป็นที่อยากได้ ข้อสิบเอ็ด อย่าเพิ่งเลี้ยงข้าวคนอื่น ถ้าครอบครัวยังไม่อิ่ม อย่าเพิ่งยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือคนอื่น ถ้าครอบครัวยังต้องพึ่งพาเรา ช่วยได้แต่อย่าให้ตัวเองเดือดร้อน ช่วยในสิ่งที่เราพอประมาณตน ทำแล้วมีความสุขและสุขใจก็พอ ข้อสิบสอง สี่สิ่งที่เอากลับคืนมาไม่ได้ เวลา ความรู้สึก ชีวิต และโอกาส สิบสาม ในโลกใบนี้ไม่มีใครไม่ถูกนินทา จงเข้าใจและใช้ชีวิตโดยไม่ต้องสนใจคำพูดของใคร สิบสี่ การขอโทษ ขอบคุณ เป็นคำพูดที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย แต่ผลตอบแทนมันมีค่าเสมอ สิบห้า ทัศนคติเราเป็นแบบไหน เราจะดึงดูดคนประเภทเดียวกันเข้ามาในชีวิต อยากเจอคนดีๆ ต้องปรับทัศนคติของตัวเองให้ดี ข้อ สิบหก เมื่อไหร่ก็ตามที่เราโมโห อย่าเพิ่งพูดอะไร ให้พาตัวเองออกมาจากตรงนั้น อย่าลืมว่าคำพูด ถ้าพูดออกไปแล้ว เราเอากลับคืนมาไม่ได้ โดยเฉพาะคนที่ฟังคำพูดแย่ๆของเรา เขาเสียความรู้สึกไปแล้ว ยากเหลือเกินที่จะทำให้ความรู้สึกนั้นกลับมาเป็นเหมือนเดิม ข้อ สิบเจ็ด รักงานได้ไม่ผิด แต่ก็ต้องรักตัวเองให้มากกว่างานเสมอ ไม่มีเราองค์กรหาคนใหม่มาทำงานแทนเราได้ แต่ถ้าครอบครัวขาดเราไป เขาจะอยู่อย่างยากลำบาก ข้อ สิบแปด สิ่งที่คนมักคิดว่าซื้อสิ่งของต่างๆซื้อได้ไม่เสียดาย แต่สิ่งที่คนซื้อแล้วเสียดาย นั่นคือการซื้อใจผิดคน เสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา ข้อ สิบเก้า เงินซื้อทุกอย่างไม่ได้จริงๆ แต่ถ้าไม่มีเงิน เราก็ซื้ออะไรไม่ได้เลย ข้อ ยี่สิบ ยิ่งอายุมากขึ้น สิ่งที่เราต้องมีให้มากขึ้น นั่นก็คือเหตุผล สิ่งที่มีต้องลดลง นั่นคืออารมณ์ เราไม่สามารถพูดทุกอย่างที่คิดได้ จงเป็นผู้ใหญ่และมีวุฒิภาวะมากพอ ยี่สิบเอ็ด อย่าทิ้งความฝัน เพียงเพราะไม่มีใครไปกับคุณ มีแค่คุณที่จะต้องพาตัวเองและความฝันของคุณนั้น ก็เป็นความฝันที่คุณจะต้องทำ เพราะไม่มีใครมาทำความฝันหรือความสำเร็จแทนคุณได้เลย ยี่สิบสอง ทุกๆการเติบโตของชีวิต สิ่งที่มีเพิ่มขึ้นนอกจากอายุ นั่นคือสิ่งที่เรียกว่า ภาระและความรับผิดชอบ ข้อ ยี่สิบสาม การมีใครมาเตือนคุณ คุณอาจจะรู้สึกเจ็บปวดจากคำพูดหรือคำเตือนของเขา แต่จงจำไว้ว่า ถ้าพวกเขาไม่สนใจที่จะเตือนคุณเลย นั่นต่างหากที่เจ็บปวดยิ่งกว่า ข้อ ยี่สิบสี่ บทเรียนที่ราคาแพงที่สุด คือบทเรียนชีวิต เพราะมันไม่มีขาย ถ้าคุณอยากจะได้มันมาคุณต้องเผชิญชีวิต คุณต้องสร้างบทเรียนและคุณต้องมีประสบการณ์ สิ่งนั้นด้วยตัวของคุณเอง ข้อ ยี่สิบห้า นอนให้พอ กินให้อิ่ม รักตัวเองให้มาก คือสิ่งที่อยากจะบอก เพราะตัวเรามีแค่คนเดียว หากเราไม่รักตัวเองแล้วใครจะมารัก ยิ่งคุณรักตัวเอง มีความสุขกับสิ่งที่คุณทำ คุณจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ดังนั้นทั้ง ยี่สิบห้า บทเรียนนี้ คุณจงใช้มันให้คุ้มค่า และปีนี้ของคุณจะเป็นปีที่ดีที่สุด จงใช้ชีวิตของคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะคะ ขอบคุณที่กดติดตามช่อง Take Action สวัสดีค่ะ